โอเค สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกครั้ง คิดว่านะก็น่าจะเป็นตอนที่สาม วันนี้ขออัดล่วงหน้า เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ค่อยว่าง งานยุ่งนิดนึง ภายในวันสองวันนี้ ก็อาจจะทำเผื่อสำหรับพฤหัสศุกร์ไว้เลย ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กับวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะเปิดสองซองล่วงหน้านะครับ ก็จากครั้งที่แล้วนะครับ เราสะสมมาได้แล้ว ยี่สิบหก ใบจาก สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็จริงๆได้มีโอกาสไปสั่งซื้อเพิ่มเติมนะฮะ จากร้านหนึ่งในออนไลน์ ถ้าไม่นับคอยเนี่ยก็ ยี่สิบ ซองเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะฮะ รวมค่าส่งแล้ว แต่ถ้าสมมติรวมคอยไปเลย จริงๆอาจจะถูกกว่านั้น เพราะว่าลดไปได้อีกประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ แปดสิบ บาทนะฮะ ก็แต่ไม่เป็นไร เราไม่นับคอยดีกว่า เพราะว่าเราไปเก็บมาได้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูตัวซองนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตลองตัดก่อนนะฮะ ไม่รู้จะ work ไหมนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องนิดนึงนะครับ โอเค กล้องอาจจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคก็ถือว่าห่อมาใช้ได้นะฮะ มีปอแปะมาให้ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูว่าเอาไปรวมแล้วเป็นยังไงโอเค ก็สภาพอย่างที่อยากได้นะฮะ ก็ครบสองอัน จริงๆมีรอยยับนิดหน่อยตรงขอบ ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ไม่ได้เอาไปขายต่อนะฮะ ก็เอามาเปิดเล่นเอง ก็ถือว่าประหยัดตังค์ไปได้ระดับหนึ่งนะครับ อืม ก็ถือว่า not bad เนาะ อืม เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันสำหรับสองซองที่เราจะเปิดกันนะฮะ ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไง จริงๆ วันนี้ก็ลองพยายามที่จะดูในเซเว่นเหมือนกัน เหมือนเซเว่นออนไลน์จะยังสั่งซื้อได้นะฮะ ก็ถือว่าดีเลย ก็เลยสั่งไปเพราะว่าขอลดหย่อนภาษีได้ตัว e-tax นะฮะ เรามาดูกันซองแรกระหว่างนี้ ก็ไม่อยากจะซื้อมาเยอะนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้ว นี่ก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ซองนะฮะ ยังไม่รวมอันอื่นที่ผมทยอยซื้อมาก็ คิดว่ารวมๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ซอง ไม่เกิน เจ็ดสิบ แล้วกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอเค อืม แคปไซจินะฮะ ไม่น่าซ้ำ โอโดริ โดริ ก็ไม่น่าซ้ำ จิระ อุ๊ย โอ้ อันนี้เหมือนจะเป็น ฟอยล์นะฮะ ยังไม่เคยมี น่าจะยังเปิดไม่ได้ แล้วก็ วอเตอร์ โอเค อันนี้สำหรับซองแรกนะฮะ อ่า ต่อไปซองที่สอง ต้องพยายามดูว่าไม่งั้นกลัวไปตัดการ์ด เดี๋ยว จบกันพอดี จริงๆก็มีความสนใจอยากดูเซตภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกัน แต่ก็เอาให้มันจบเป็นเรื่องๆไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะเกินตัว โอเค ไม่น่าซ้ำเหมือนกันนะฮะ บัฟฟอนก็ ไม่ซ้ำแน่ๆ นี่ก็ไม่คุ้นเหมือนกัน นี่ชัวร์ๆไม่คุ้น โอเค จบนะฮะ วันนี้ก็ ยังปิกาจูยังไม่ออกมาให้เรานะฮะ เดี๋ยว ลองสรุปดูเร็วๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะฮะ หรือไม่ก็วันเสาร์ เดี๋ยวผมอาจจะสรุปอีกทีก็ได้ ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์เป็นยังไงนะฮะ เบอร์ เก้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เก้าสิบ ไม่ซ้ำนะฮะ เหมือนซองใสผมจะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวจะต้องไปหาซื้อ ไม่รู้จะผ่านตาม ร้านการ์ดหรือเปล่านะฮะ จริงๆแถวบ้านไม่ค่อยมีด้วยร้านการ์ด ก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ ไปแวะซื้อ ก็ส่วนใหญ่ก็จะสั่งออนไลน์กันนะฮะ หรือไม่ก็เซเว่นนะฮะ ถ้าสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ไม่สะดวกก็ผมว่าสั่งซื้อเซเว่นออนไลน์ก็สะดวกนะฮะ แล้วก็ไปรับที่เซเว่นที่ใกล้ที่สุดไม่เสียค่าส่ง นะฮะ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็น ขายของให้เขาหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าก็สะดวกกัน ลองหาทางกัน โอเค เดี๋ยวขอเอาฟอยล์ เก็บใส่รวมไปในชุดก่อนนะฮะ แต่คิดว่าโดยรวมแล้ววันนี้น่าจะได้อีกประมาณ สิบ อันนะฮะ จริงๆผมไปเจอในกลุ่ม ของ Trading นะฮะ ว่า เราสามารถที่จะไปซื้อคนที่เขาเปิดแล้วเขาไม่ชอบพวกการ์ด common นะฮะ เขาก็ขายทิ้งกันชั่งกิโล ดังนั้นจริงๆก็น่าจะประหยัดไปได้อีกพอสมควรเลยนะ ก็กำลังสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ take action นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยว วันนี้ โดยรวมนะฮะ มาดูกัน ผมยังใส่ไม่หมดนะฮะ ก็ สิบสอง นะครับแปดสิบหกนี่เป็นพลังจิตนะ เหมือนโปเกมอนการ์ดนี่เขาจะเรียง เหมือนกับว่าเรียงไว้เลย ตามธาตุในแต่ละชุดเนาะ ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกัน ก็สะดวกดีนะฮะ ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยสี่สิบเจ็ด โอเค ก็ยังไม่ค่อยมี อะไรที่ดังๆที่เขาอันนี้เท่าไหร่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า ก็ สามสิบห้าใบนะฮะ จริงๆก็ถูกแล้วนะฮะ เพราะว่าเราบวกอีกสิบ แล้วก็จริงๆมีโปรโมอีกใบหนึ่ง ดังนั้นถ้านับไปเนี่ยก็คือ สามสิบหก ก็ถือว่าไป ไปได้ด้วยดีนะฮะ จุดเริ่มต้น คิดว่าเดี๋ยวสักพักพอเกินร้อยใบ หรือไม่ก็ หกสิบเจ็ดสิบ ใบ น่าจะเริ่มมีซ้ำบ้างแหละ ก็ไม่เป็นไรครับ ขำๆ ก็ค่อยๆสะสมกันไป ก็คิดว่าอาจจะประมาณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสะดวกวันเสาร์หรืออาทิตย์ก็มาอัปโหลด อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็มาลุ้นกันต่อ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวตอนที่สั่งซื้อจาก ร้านหนังสือร้านหนึ่งนะฮะ แล้วเขาส่งให้ออนไลน์ ก็ได้ส่วนลดไปเหมือนกัน ก็ประหยัดจากราคาซื้อหน้าร้านไป แล้วก็ได้ ลดหย่อนภาษีด้วยนะฮะ e-tax saving ก็ ซื้อกันไปก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวหมดช่วงนี้ก็คงไม่มีเงิน ซื้อแหละ เพราะว่าครบโควต้านะฮะ โอเค ก็โดยรวมนะฮะ เราใช้เงินไปแล้วประมาณ พันหกร้อย บาทคร่าวๆนะฮะ ก็คือ ห้าร้อย กว่าบาทตอนแรก แล้วก็อีกประมาณ พันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะฮะ เราก็เปิดไปแล้วประมาณ เจ็ดซองนะฮะ ยังเหลืออีกประมาณพอสมควร เจ็ดซองก็เหลืออีก ยี่สิบสาม ซองนะฮะ ดังนั้นเราก็มีเวลามีโควต้าในการเปิดไปได้เรื่อยๆ ยี่สิบ กว่าวันนะฮะ ก็ไม่รีบ เราก็ดูๆ กันไปนะครับ ก็แนะนำติชมคุยกันได้นะฮะ ไม่เป็นไร วิวไม่เยอะ ไม่เป็นไร เราเน้นคนที่คิดเหมือนกันนะฮะ ขอบคุณนะครับ ก็ไว้เจอกัน